ไอรินเรียนไอรินนอนอยู่ที่โรงเรียนด้วยค่ะ ไม่ร้อนให้เลย
เหรอคะ
อือหือ
กินนมหมดกี่กล่องคะวันนี้
หนูหนูกินนมโรงเรียน
นมโรงเรียนสองกล่องค่ะ คุณครูบอกว่าน้องน้องไอรินกินนมโรงเรียนสองกล่องเลยค่ะ น้องไอรินไปก่อนนะคะ
เราต้องไปดู YouTube ที่
ที่ไหนคะ
เออที่ เออที่ เออ ที่ข้างหน้านี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ คุณครูมีมีมีเปิดให้ดูเหรอคะ
ทีวีห้องนขนไม่มี
เอาเหรอคะ
แต่ห้องนขนเพื่อนมีอยู่
โอ้เหรอคะ
คิดคิดกันเลย
อ๋อใกล้ๆกันเหรอคะ
อือหือ
ดูใกล้ๆกันเหรอ
ค่ะ
วันนี้ห้องห้องห้องเรียนไอรินมีเพื่อนเยอะไหมคะวันนี้
เยอะ
เยอะมากสนุกไหมคะ
คุณผูเตรียมผมให้
อ่าคุณครูเปียผมให้นะคะนี่สวยๆเลยค่ะเจ้ามาโรงเรียนไหมคะ
ชอบ
น้องไอรินไปโรงเรียนร้องไห้ไหมคะ
ไม่ร้อง
ไม่ร้องเลยนะคะ วันนี้น้องไอรินกลับบ้านก่อนนะคะค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายขนมให้เพื่อนๆด้วยค่ะ เป็นแบบว่าแกะซองมากินแบบนี้เหมือนลิ้นมันปาร์ตี้เลย
เหรอคะ
อาฮะเคยดูแล้ว
มันเป็นสีสายลุงเหรอคะ
อ่าฮะ
โอเค
แล้วมีแททูด้วยนะคะต้องติดตรงมือ ติดตรงไหนก็ได้
อย่าติดเยอะนะคะ มันเปื้อนนะคะ แท็กทูต้องติดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ถ้าล้างมือเสร็จแล้ว ถ้าอาบน้ำแล้วจะติดแททูไม่ได้นะแล้วติดตอนเช้าเสร็จแล้วเราจะอาบน้ำตอนคืนนะมันต้องออกมาเลย คอยติดตั้งนานนะจริงๆนะจริงๆใช่ไหมคะแม่
โอเค โอเค โอเค
มีลูกหลายอันใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวน้องอดีไปก่อน ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ถ้า ถ้าสั่งซื้อในไหนก็ไม่ได้นะคะ
เซเว่น ต้องซื้อจากไหนคะ
เซเว่นอีเลเว่นค่ะ
โอเค เดี๋ยวน้องอดีไปโรงเรียนก่อนนะคะเพื่อน
อันแบบโพนี่นะ มีอันเดียว ไปซื้อแบบตับแบบหลายอันอะ
ๆ อืม
มันจะมีหลายอันนะจริงๆ
อ่าโอเค โอเค อ่ะบอกเพื่อนๆก่อน
เดี๋ยวแต่จะให้ดูนะนี่ไปผิดด้านผิดด้าน
โอเค โอเคแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
แบบนี้นะคะ
ใครอยากลองกินลองซื้อ ไปซื้อที่เซเว่น
เซเว่นอีเลเว่นนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
มีสองอันนะคะดูสิ มีโพนี่แบบแบบนี้บ้านนะคะ
ค่ะ โอเค ค่ะ โอเค อ่า
มีหลายแบบนะคะดูขนาดขนโพนี่
จ้ะจ้ะ อ่ะโอเค เอาเอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ
น้องไอรินกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้หนูไปโรงเรียนมาค่ะ
พรุ่งนี้หนูจะไปโรงเรียนไหมคะ
ไป
งงแงไหม
ไม่
สัญญากันแล้วนะกับแม่
เดี๋ยวหนูจะซื้อขนมมาให้ครูพรด้วย
อ่า
ดูสิหนูพับเปียใหม่
อ่าค่ะเปียคุณครูเปียผมให้นะคะ
ตอนนมผมยิ่งเยอะแยะแล้วครูจะผัดเบียร์ให้ใหม่
อ่า อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ใส่ชุดใส่ชุดอะไรคะ ผ้าไทยสีแดงใช่ไหมคะ
อะฮะ มีแบบว่าปฏิกาอะไรนะคะ
แล้วก็วันศุกร์ใส่ชุดอะไรคะ ชุดพละใช่ไหมคะ
พุทธละอ่ะ
เรียนเรียนอีกสองวันแล้วก็ก็หยุดสองวันใช่ไหมคะอ่าน้องไอรินเพิ่มพลังนะคะ
ฮะ
หิวค่ะ อันนี้กล่องที่สามนะคะใช่ไหมกินนมกล่องที่สามนะคะ ของวันนี้นะคะ
ถ้าวันนี้วันอยู่ที่โรงเรียนหนูกินนมโรงเรียน
อืมกินนมโรงเรียนด้วยกินนมกินนมโอวัลตินสมาร์ทด้วยนะคะ
โอวันตินสมา
เพื่อนๆคนไหน อยากสูงสูงแข็งแรงแข็งแรงต้องกินเหมือนน้องไอรินนะคะน้องไอรินดูดโชว์โอเค น้องไอรินไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้องไอรินกับพี่เอวานะคะ ก็ได้เลิกเรียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วน้องไอรินอนุบาลอะไรแล้วคะ
อนุบาลบ้านเด็กค่ะ
อนุบาลอนุบาลอะไรคะ
อนุบาลหนึ่งค่ะ
อนุบาลหนึ่งทับอะไรคะ
ทับสอน
ส่วนพี่เอวานะคะปสองทับห้าค่ะ
อันนี้อันนี้
กลับมาแล้วหนักกระเป๋าไหมคะ
หนักมาก
ใช่ค่ะหนักมากหมด
หนักมาก
มีการบ้านกันหรือเปล่าคะ
มีการบ้านไหมคะ
วันนี้มีการบ้านหรือเปล่าคะ
อ่า นี่ของไอรินนะคะ ของพี่เอวายังไม่มีการบ้านเนาะ เพราะว่าทำเสร็จก่อนเพื่อน วันนี้ขอขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืม
กดใจกด
กดแชร์
แชร์
กด subscribe ให้ช่องเอวาไอริน Channel ด้วยนะคะ
กด subscribe ตอนเวลา ลินแขก นะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ